อาจุดมือไร่ะหอยนี่บ่เหอะปลาเดี๋ยวเราเรื่องกระตัปลาเดี๋ยวปลาตัวเดียวหมอกระพุดเด้เป็นเอ้ยไม่สดใสยันหมอ ื้อนกากาตักทายสบายดีพี่น้องเมื่อนี้กับพ่อก็ไม่ต้องโซ้อีกเนาะกาเมื่อนี้พ่อก็ไม่ต้องโซ้กาเป็นเวลาตอนเศร้าๆพี่น้องเอ้ยไม่ต้องโซ้กับ่อยลงคีไปอีกมีบ้านนี้พี่น้องเอ้ยอันมาแต่เที่ยวสนอกไปมวนมาผัดเมื่อยสนอกไม่ต้องโซ้อะไรเป็นกุ้งจไก่จีนเอานี่พี่น้องเอ้ยลูกไปใส่อะไรด้วยมีบ้านนี่บริหารอย่างแต่ว่าเมื่อนี้กาถือรอบไปหาอยู่หากินก็เก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเมื่อนี้ไม่ต้องโซ้กัสิบภาพไปเลาะห่วยว่าอันสิบภาพไปโจกห้อยอันปาก้วงสนอก ไป,ไปกับไปกับย้ายสองคนพี่น้องเ,อ,งเอ้ยสิหมานบอกไปกับย้ายมันนี่เนาะเดี๋ยวกับไปกับนั่งใจพม่น้องโสดแน่พี่น้องเอ้ยโอ้ยคือมุดครบข่อยส่วนน้องโสดกะอยู่น้ำตาเพิ่นพี่น้องเอ้ยลงมาสวนมันนี่แต่ว่าไม่น้องโสดนี่สิไปหาอยู่หากินตอนเศร้ากับม่ย้ายเพิ่นอ,อันส่วนย้ายไปอันจกห้อยปลาก่วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้าบกนะโอเคแต่ว่าก่อนไปพม่น้องโสดกะกราบขอกคุณเอฟซีทุกท่านที่เขาไม่กันนั่งใจพม่น้องโสดเนาะมากดใจกดแชร์ตลอดมากกะ กาบขก็คุณได้ไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกาไปกระตั้งใจไม่ต้องโซ่เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อวัดสีมานบ่ออันหอยปากกว่างมันกับง่ายนะไปเลาะมากะตามห้องพี่น้องเอ้ยง่ายเราย่างมาก่อนก่อนเพราะว่าอันทำไม่ต้องโซ่ไม่ต้องเตย้อน้องโซ่เนาะเพื่อปุ๊บซีอยู่น้ำตาเราย่างมาก่อนมีบ่แม่ฮะอู้ดีดีแม่ลองหมถางองโซ่ไายดอกลายตืบเลยนี่ตัวนี้บ้านรื่องโซ่เอิญหอยปากกวงพี่รองเอ้ยแต่ว่าหอยอีกกี่ก็จะตั้งไลย หอยกับกี่ก็จะเป็นหอยกับกี่พ่อเอ้ยแต่ว่าอันนี้จะเป็นหอยอีกวงอีกวงนี่กินแซบอเอ้ยแซบกาหอยกับกี่ได้แล้วมันก็โตใหญ่แล้วลมันก็จะพีกวัวเดี๋ยวเราง้มกืนไปด้วยน้ำห้องนี่ใสไหมบอแล้วว่ามันเป็นหูเป็นหูเป็นโอ้ยน้าก็ขาดสายพี่น้องเอ้ยจังว่าอันทั้งตาอูงอังอยู่จังว่าว่มีอันน้ามดพักนี่เพราะว่าทั้งน้ามาแซงงก็จะบอกให้เราปล่อยลงมาเนะี๋ย่าห่อศิโรคไปตามห้องนี่เลย โอ้โหโอ้โหเอ๊ะม oh. oh. hey. ึงโศเห็นอด้รเป็นไรฮู้มันอีนี้ถ้าเป็นหู้ในแนวโจโงดแล้วเปลาเนี่ยอืมมันจะอยู่แม่น้อยๆแม่นอะไรแต่ว่ามันจะน้ำมันขาดเลยมันก็จะอยู่แบบอันนี้เสียบ มันเสียบอยู่ไมันจะบาบาดมื่อหลังจุกบุกจกโอ้มันเป็นแบบมันอยู่ในนเนาะนี่ด็กดีด่อยหนึ่ง ไปจะได้เสียเอาไรเนาะบริสุทธิ์ีบริสุทธิ์เม่่งงเอาแม่ม่งเอา่บ่ขวดเป็นหเนาะ

เออมันก็ะจกไหละขนาดบกไม่น้ตเฮงะจกไหลชื่อทิ่งเสียมาควยควยเอาไดกันไดเไ็นโมบันเมดาควยเออเอเป็นหูจุกโลน้อยอันนี้

เดี๋ยวไปโตโตก็ตัวใหญ่นอ่ายตายางมันแห้งเข่ามันตัควยเป็นขวดโอ้โหคือจะมอนี่แล้วนี่กรหู 嗯嗯，嗯，啊、我理 ごめん。 ผู้หญ่งหอยเอู้อีเพียงสิเดี่ยวอืมเพื่อนตัวหน่อยเพื่อัหน่อยจูผ้หอยีดคมก็มีนูนี้อืมผ้อตัใหญ่เลยนี่ เน่คือหอยพันธุ์ไดเด้อคือหออจอดอันนั้นแห้งครับที่ไปแล้วเพื่อจะเมื่อทั้งขางเยวนช้อนก็ชมได้เป็นอยู่คนก็คือเมื่อทั้งเลยเนาะยังไม่จะไม่ค่อยอ๋อแม่นห้ยเฟากับหอย้ายาไม่รูย พื่อสิลิินห้อง้กันเลยจกงจุกไงไงง่ายห้องู่กลัวห้องยังไม่เห็นหน้อยหรอกจงห้องเยาบน้ำปลาเราขี่ขมตัวือตัวย่างอ่เปลาขมพีบอ่หอยพันนี่ไรอืมมาย่างอันนี้น้องโอ้ยา่ง่าสวนแมลงศูกสาห้องตันนี้บบก่างยังเห็นปลาโรดออกอุ้ยแม่เพื่อสิบวกเป็นมดมือบนี่ เพียงเอ๋ยเศร้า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 โล่ห้างห้อยตัวนี่แหละจากว่าเห็นปลาไปแล้วเอ้ยแต่ว่าตัวนี้จะเป็นบุ้งใหญ่ปนไหนมีเระส้วนสาเดี๋ยวลองสาเบิ่งมาสิมีปะปลาแต่ว่าน้ำเตียงอยู่นวลๆคือสิมีติบอ๋เดี๋ยวลองเบิ่งอะเดี๋ยวสาก่อน ปลาปลา นี่นะมันไปหนักเออปวดอะไรไปคือผมมากอยเางไรอยู่มาเขากูิเฮรอโอ้โอ๊อ้หเยียน้ำละ I uh -huh.

ซุกทำไม่่่อยุกเลยุกคนกคนมันหล่นุกคนุกคนทำยาไงสาบบาไปสามานาเดนเขาคือเกาบกินเกอหอยดอกหอยมีหอย่คุมแมงมุมมือก่ ชาจนเมื่อดจะหอยนี่บ่หเห <c oughs> อี่ปาหอจนอไรปลากรโตเอาแหวนหอยนี่สช้า,นากน้ำไหลเขาก่อนไหนจะมาหอยเนอยแล้วหอยก็ปลาตัวนึงวัวค้นกับกรายอยาู่นี่ไปเลาะไปอีก

응. 아무것도 없는데. 뭐 케. 음,

おいらのえ。 กามันโซกันเช้าเลยเป็น้อ้ยหาหอยกับงายกัมันกาเที่ยงเลยเป็นมาได้ประมาณสิบเอ็ดโมงยกันตาพ้นยาขาวพ่นยูอันสวนถากำมังโซกันนะเดี๋ยวมันโซให้เบิ่งวาหอยไรจำไดเป็น้อ้ยป้าตุสีหยว่ะมุนป้าไผกับงายเพิ่มมาหนิสาปาก็ไรตั้มเป็นโอ้ยคุณจอตินหอยอะ ไป้ไว้อย่างเอามดเลยเดี๋ยวมาเรื่องกระดัางซาปาเลยปลาตัวเดียวซาปาเลยปลาบูตัวเดียวกับใหญ่บางยางนี่โอ้ยยังวายอยู่บุตรลายเตยอล้วหอยนาะเมื่อจะจะได้กินกแม่าเมื่อแกงกินอ้อมกินลแกงกินอ้อมกินแล้วว่ะจะโอนหอยที่โคมเป็นโคมนี่โคมน้อยใหญ่อยพันนเาะอย่าเมื่อก่อนเป็นโอยแบบนี้อย่างเมื่อพ่อกันอยู่เทียงพวกนั้นตอนนี้ไม่ต้องโซ่กับหอดเทียงไม่น้องเอ่ยปลา นางสมือกับนยายเดี๋ยวจะน้อยกะสิให้ยูเฮ็ดกินก่อนบันนี่หาดาว่าสิต้มหอยได้พี่งอเอ้ยแล้วก็แกะกะแกงสิงพักสนอกเดี๋ยวถอกหอยดาก่อน ไม่กามมันสูงแางเพี่โรยพี่โอ้ยเดี๋ยวเราำใส่ไปต้มก่อนมันจะต้มแล้วก็แกะเอาแล้วก็จังเกลียเดี๋ยวทามันพูดเทาจังแกะเอาไปแกงมาเดี๋ยวได้บ้างถามาพูดกามมันส้มาตะมันพีกไว้ก่อนกองเมนโซกัยสั่นแค่น้อยเนื้อทอดซื้อกล่องไม่พี่โอ้ยสั่งมาไปเที่ยวมือเดียวทิมของซัมได้เตาเสียควายขาจาว่า mọi màu ta hói cả người Pi à, mọi người này poker ghê phi bì tói ngài hỏi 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 tói Tô nhai tói ngài hỏi tói ngài hỏi tói ngài hỏi tói Để cái đấy chắc tôi vừa tôi nhận bận Hãy subscribe cho kênh Để không bỏ คน้นโต๊ะมือไรกับปรตูเขาเมือเท่โต๊ะโอ้ยหลอกงวงจะคื่อบริเวนไรเดินสามอะไรมีอะไรเพียงกับว่าคนดึงอะไรนั้นเขาเหื่อแบบเพียงบา่า <c oughs> คนดึงแห <c oughs> ีคนดึงยังไงไปดึงประตู <c oughs> ล็อกกันนันมันกระปูดออกเบิดสทีไปเอารถสีไปอันงูยานาคนดึงอ่ไรนะฮะ

ใส่ปลาไหลาตาง่ <Okay. S 1> ายเป็นบุกินพีดใส่กระแดกจหน่อยใส่เบอร์ต้ตนด้วย่ใส่พีเองแส่บเองประแดกพีนีแน่นี่ใส่เป็นน่งต้มโดยเกลือเดี๋ยวน้ำใส่กันนี่จะทำได้เติม รับสุนทานมีน้อาพักใส่ได้พักลังคมมีน้องไอพักลังคมแล้วก็พักซี่ว่าทง่ายเพิรนเก็บมาไว้แต่รุนเติมเลยแหละเดีเ๋ยวไปค้างไฟวันนี้เดี๋ยวค้างไฟก่อน <S <S ปีงปลาง่ายเ,าเ,เพิ่น,น,น,นซื้อปลาไม่รองเ้านี่เพิรนอโอ้ยสามตัวเดี๋ยวเพิ่งนทำมันพดจยางซีบเบิ้งวันนี้หมอกกระพดแลยเพิรนโอ้ยเอาไม่สอดใส่ยันหมอกความไม่ร้องโซ่กันซีมเบิ้งก่อน สีชมสีขมขมจะนอนเลยแต่ว่าขมแสบเดี๋ยวโป้งบันนี่เดี๋ยวตาอนอออ้จัดดิบ พี่น้องครับเขาเที่ยงไม่ต้องโซกมันนี่กะไล่แอนแกงหอยปักกวางสูกตาก็ง่ายกินเป็นเอ,อ้อยใส่เอ้ยพักน้ำขมแล้วก็พักซีจ้ะหน่อยน,นี่พาด์ตพิเตเซฟคักเป็นองค์อุ่นนี่หอยปักกวางโอเคมาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันเป็นตังโซกมันนี่จักเทศจังไร

บายสิแก่ยังยังอืมปังคนอยาง

ตอนในการแม่น้องโซลิกิดเขากินดารียบร้อยแล้วกะคลิปนี้สิได้ขอปิดไว้ก่อนเพียงสำนีเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจองพ่อกันไหมแต่ป้าพลอยที่ว่ากันมาเพิ่งไม่ไมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พาไปช่องคอมเมนต์โซลิเดอรพี่น้องเด้อไปกระตังใจนะกันในคลิปต่อไปแต่ป้าพลอยไม่อยากพลาดคลิปไม่ไมก็อย่าลืมกดกระดิ่งดีกว่ากดติดตามพาไปช่องคอมเมนต์โซลิเดอรพี่น้องเด้อ